สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้นะครับผมขอนำหนังสือหายากที่ตีพิมพ์มาตั้งเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ เป็นของสำนักพิมพ์แสงดาว ชื่อหนังสือภาษาไทยก็คือ กลับชาติมารัก ส่วนชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยยาวมากๆเลยนะครับ เขาใช้คำว่า Your Love Life and Reincarnation Why the Past is Affecting Your Present and How to Fix it ผู้เขียนก็คือสตีเฟน เปตูโลนะครับ เรื่องนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของพรหมลิขิตและการกลับชาติมาเกิดนั่นเอง ก่อนจะไปว่ากันที่เนื้อหาผมอยากจะถามว่าคุณเชื่อเรื่องของคู่แท้หรือพรหมลิขิตในเรื่องของความรักหรือเปล่าครับ คน (โสด) ส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีแนวโน้มที่จะฟังสำนวนข้างต้นด้วยตาเป็นประกายวิบวับ รวมทั้งตั้งความหวังว่าเราอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีคนนั้นก็ได้ ทว่าหากเป็นคำอย่างคู่เวรคู่กรรม หรือผีเน่ากับโลงผุ ซึ่งก็พูดถึงเรื่องของการครองคู่เหมือนกัน แต่เป็นด้านที่ตรงข้ามกันอย่างมาก อันที่จริงสำนวนที่อาจจะฟังดูเพราะพริ้งในช่วงแรกนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นสำนวนหลังก็เป็นได้ หากใช้เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง งั้นก่อนที่จะไปว่ากันถึงเนื้อหานะครับ เรามารู้จักผู้เขียนกันก่อนว่าเขาคือใครกันแน่ ผู้เขียนเล่มนี้นะครับคือสตีเฟน เปตูโล เขาสำเร็จการศึกษาด้านจิตวิทยาและสนใจเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างมาก ตัวเขามีความสามารถในการเห็นและรับรู้เรื่องวิญญาณมาตั้งแต่เด็กๆ ผ่านการเรียนรู้หลายศาสตร์และเป็นคนทรง รวมทั้งเป็นอาจารย์ที่สอนเลกิอีกด้วย เขาก็เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการถอยจิตบำบัดในอดีตชาติ หรือ Regression Past Life Therapy และเปิดให้คำปรึกษาเรื่องชีวิตคู่ มีเหล่าคู่รักที่ผ่านการได้รับการปรึกษาจากเขาเป็นหลักหลายพันคน ในหลายๆ ครั้งนะครับ เขาพบว่าปัญหาเนี่ยไม่ใช่ในเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เพิ่งเกิดขึ้นในชาตินี้ แต่มันเป็นเรื่องของกงกรรมกงเกวียนที่เกิดมาแล้วหลายภพชาติ ใช่แล้วครับ เขาเป็นฝรั่งที่ศรัทธาเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องกรรมลิขิตและทางเลือกในชีวิตระหว่างภพ คู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือ soulmate คำว่า soulmate หรือคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หากเป็นคำนิยามของสตีเฟน หมายถึงคนที่เคยผ่านพบกันมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติ เมื่อได้กลับมาพบกันเพียงครั้งแรกหรือแค่ไม่กี่ครั้ง จึงเหมือนคุ้นเคยกันอย่างประหลาด ทว่าก็อย่าไปยึดติดกับคนที่คุณรู้สึกประทับใจอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะในความเป็นจริง คุณเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ soulmate ของคุณในชาติเดียวชาติหนึ่งนะครับ จึงอาจมีได้หลายคน การจากไปของคนที่รักมากคนหนึ่งจึงอาจจะเป็นการเปิดประตูให้กับอีกคนหนึ่งก็ได้ ความสัมพันธ์ของ soulmate มีหลายรูปแบบ ไม่ใช่ในแง่ของความรักที่ดูดดื่มเสมอไป บางครั้งก็อาจจะมีการขัดแย้งกันได้ เป็นการร่วมมือเพื่อให้เกิดการเติบโตทางจิตวิญญาณของทั้งคู่นั่นเองล่ะครับ สำหรับคู่แฝดทางจิตวิญญาณหรือ twin soul twin soul นะครับ นิยามได้ว่าเป็นตัวคุณอีกคนที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกัน เป็นคนอีกคนที่อยู่ด้วยกันเพื่อพยายามบรรลุภารกิจ หรืองานที่เคยทำร่วมกันมาก่อนแล้ว และกลับมาสานต่อในชาตินี้ twin soul ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่รัก อาจจะเป็นเพื่อน พี่ หรือเป็นน้อง พ่อแม่หรือลูกๆก็ได้ พวกเขาอาจเคยเป็น soulmate ที่คุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้วหลายภพชาติ และกลับมาเพื่อให้วงล้อในการเรียนรู้ของคุณได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น twin soul นะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแบบโรแมนติกเสมอไป และเช่นกัน เราสามารถมี twin soul ได้หลายคนในภพชาตินี้ ตัวคุณนะครับ เป็นได้มากกว่าแค่ร่างกายหรือบุคลิกภาพ จิตใต้สำนึกของคุณจดจำทุกสิ่งอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในชาตินี้ รวมทั้งชาติก่อนๆ ดังนั้นคุณจึงมีปฏิกิริยาตอบสนองกับบางสิ่ง บางเหตุการณ์ หรือบางคนแบบอัตโนมัติ ทั้งแง่บวกและแง่ลบ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณติดตาต้องใจหรือรู้สึกรังเกียจเดียดฉันใครบางคนที่เพิ่งรู้จัก หรือแค่เพียงเห็นหน้า ความพึงพอใจ ความหวาดกลัว ล้วนถูกฝังอยู่ในจิตวิญญาณอย่างแนบแน่น และรอคอยที่จะเผยตัวออกมาเมื่อได้รับการกระตุ้น สำหรับเรื่องกฎแห่งกรรม เราทุกคนล้วนเคยเกิดมาเป็นทั้งคนดี คนไม่ดี เป็นทั้งผู้ชายผู้หญิง เคยทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่วมาท่วนทั่วกันอยู่แล้ว การที่ใครบางคนมาทำไม่ดีกับคุณ หักอกคุณ นอกใจทำร้ายคุณในเวลานี้ อาจเป็นเพราะตัวคุณเองก็เคยทำไม่ดีกับเขามาก่อน เป็นการตกลงไว้ก่อนแล้วว่า พวกคุณจะกลับมาสานต่อ หรือแก้ไขสิ่งที่เคยทำไว้ในอดีต เพราะการกลับมาเกิดนั้นมักจะมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เหล่าญาติญาติเพื่อนๆของคุณจึงมักเคยเจอกันมาแล้วทั้งนั้น เมื่อคุณถูกทำบางสิ่ง และกลายเป็นความโกรธแค้นพยาบาท จึงกลายเป็นบ่วงรัดที่ร้อยเรียงให้คุณทั้งคู่ต้องกลับมาสะสางกรรมต่อกันอีกไม่จบไม่สิ้น ความเลวร้ายในสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งได้กระทำลงไป จึงเป็นการทดสอบว่า ตัวคุณมีความสามารถเพียงพอหรือไม่ ที่จะหาสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้สอบผ่านไปในบทเรียนในครั้งนี้ก็เท่านั้น เงื่อนไขในการผ่านไม่มีอะไรมากนอกจาก ให้อภัยแก่เขาเหมือนดั่งคนคนนั้นเป็นครูของคุณ ให้อภัยแก่ตัวเองในความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้น และถามตัวเองว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง การให้อภัยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องยอมทุกอย่าง หรือไม่ดำเนินการทางกฎหมาย แต่เป็นไปในแง่ของความเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมชาติของเขา พูดง่ายๆว่าทำสิ่งที่ต้องทำและปล่อยวางความเครียดแค้นลงนั่นเอง สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ คุณล้วนเป็นกระจกเงาของหุ้นส่วนชีวิตของคุณ หรือคนที่คุณอยากเป็นหุ้นส่วนด้วย การที่คุณไม่พอใจพฤติกรรมบางอย่าง หรือเห็นความไม่สมบูรณ์แบบ หรือได้เห็นนิสัยไม่ดีของคู่คุณ ในความเป็นจริงแล้ว คุณเองก็มีสิ่งสิ่งนั้นแอบแฝงอยู่ หากคุณพบเจอใครบางคนที่ไม่สามารถมีสัมพันธ์กับคุณได้ตลอดไป เขาอาจหักอก นอกใจหรือทำสิ่งไม่ดีกับคุณ แทนที่จะกล่าวโทษคนคนนั้นเพียงฝ่ายเดียว ให้ลองกลับมาพิจารณาอย่างลึกซึ้งว่า ทำไมคุณถึงได้เลือกคนคนนี้ตั้งแต่แรก การรับผิดชอบต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดกับคุณ ยอมรับ ทั้งไม่จำเป็นจะต้องกล่าวโทษกับตัวเอง คิดเพียงว่าเวลาของการเรียนรู้ของทั้งคุณและเขานั้นได้จบสิ้นลงแล้ว เท่ากับเป็นการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากเขาคนนั้นไปตลอดกาล รักแท้นะครับ รักแท้เกิดจากการรักตัวเองก่อน เป็นความรักจากภายในที่ไม่ต้องพึ่งพิงคนภายนอก มันลงทุนลงแรงกับตัวเองก่อน แทนที่จะมอบความรักให้คนอื่นไปทั้งหมด เพราะชีวิตของคุณไม่ได้สิ้นสุดเมื่อใครคนหนึ่งจากไป หากคนที่รักมากได้เสียชีวิตลง คุณจะได้ไปอยู่กับเขาในอีกภพชาติหนึ่งอย่างแน่นอนในภายหลัง บทส่งท้ายนะครับ หนังสือเล่มนี้มีความหนาประมาณเกือบ สี่ร้อย หน้า เนื้อหา สองในสาม เป็นการเล่าเคสความรักที่มีปัญหา เช่นไม่เคยสมหวังในความรัก การเบี่ยงเบนทางเพศ การไม่สามารถมีอะไรกับคู่ตัวเองได้ การถูกล่วงละเมิดในวัยเด็ก และอื่นๆอีกมากมาย การได้ย้อนอดีตชาติก็จะทำให้ช่วยกลับไปหาต้นตอและแก้ปัญหาได้ ส่วนที่เหลือของเล่มเป็นเรื่องที่เสริมเข้ามา เช่น เรื่องของศาสตร์ตัวเลข การนั่งสมาธิและกระบวนการที่หลากหลาย เพื่อการบำบัดชีวิตรักด้วยตัวเอง ทว่าในบรรดาเคสทั้งหมด สิ่งที่ผมพบก็คือ แก่นนั้นเป็นเรื่องของการให้อภัย เพื่อตัดกรรมต่อกัน โดยการบำบัดแบบย้อนอดีตจะช่วยให้บุคคลผู้นั้นสามารถยกระดับให้ขึ้นไปอยู่ในสภาวะที่เป็นตัวตนขั้นสูง หรือ higher self จนทำให้สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกลางที่สุด จนสามารถรับรู้และเข้าใจบทเรียนในการกลับมาเกิดในรอบนี้ การที่คุณเป็นโสด ความพลัดพราก การหย่าร้าง การเลิกรา หรือการครองคู่กันไปได้ตลอดนั้น ไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าเป็นความผิดหรือคือการถูกต้อง เพราะกรรมเป็นเครื่องมือที่เป็นตัวจัดสรรโดยมีเจตจำนงเสรี หรือการเข้าใจบทเรียน เป็นอุปกรณ์สำคัญเพื่อช่วยให้การเรียนรู้ในรอบนี้สมบูรณ์แบบมากขึ้น เรื่องของความรักนั้นต้องอาศัยการปล่อยวางมากกว่าการยึดติด รักแรกพบหรือคู่เวรคู่กรรมเป็นเรื่องของมุมมอง ชีวิตคู่จึงไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หากเป็นเรื่องที่เราได้ทำการตกลงไว้ เช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคนที่เราพบตั้งแต่ก่อนที่จะมาเกิดบนโลกนี้แล้ว ถ้าจะเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แบบไม่นับธรรมะ ผมมองว่าศีลธรรมคือสิ่งที่ช่วยส่งเสริมให้ความรักมีความมั่นคงมากที่สุด ทำใจให้สบายนะครับ ผ่อนคลายรักตัวเอง ดูแลตัวเองให้มากๆ เมื่อรักตัวเอง เมื่อให้อภัย เพื่อการเรียนรู้ สามตัวนี้นะครับ คือหลักที่ใช้ในการเชื่อมต่อเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด ขอให้ทุกท่านนะครับ ข้ามผ่านทุกๆบทเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก บททดสอบใดๆในชีวิตรอบนี้ เอาละครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ อย่าลืมกด subscribe เพื่อมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆในทุกวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะครับ และสวัสดีครับ